อุ้ยไม่เห็นเกลเลยเห็นหน้าแม่ถ่ายแม่เลยถ่ายแม่เลย
วาย โอ้ยเกลอยู่ไหน
ถ่ายคุณแม่
เกลอยู่นี่
อะไรค่ะ
เอาได้ข่าว
อ่าได้ข่าวว่า จะจะแต่งงานเหรอคะ
แต่งงานเหรอ
เกลจะแต่งงานเหรอคะ
แต่งงานเหรอ
เอ้าเป็นข่าว
มีคนปล่อยข่าวมา
ข่าวลือเหรอคะเป็นข่าวลือเหรอคะ
เป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอมคะ
อ๋อ
fake news ค่ะน้องใช่ไหมคะ fake news ใช่ไหมคะ
Fake news เหรอคะ
Fake news
แต่ว่า
ปลอม
ไม่รู้จัก fake news
แต่ว่า แต่ว่าแหล่งข่าวมาจากคนใกล้ชิดคุณเลยนะพี่ชายคุณนะ
เออพี่
เอ
พี่ชายบอกว่าน้องเกลจะแต่งแล้ว
อ เออ
แต่งงานแล้วไม่หรอ
ยืนยันตรงนี้เลยต่อหน้าสื่อว่าไม่จริงใช่ไหมคะ
ไม่จริง
เราเห็นข่าวแล้วตกใจไหมคะ เพราะว่ามีการเป็นเรื่องเป็นราวว่าพี่พี่ชายเอาไปเล่าให้คนอื่นฟังอะไรอย่างนี้
ก็คงพูดเด็กก็พูดไปบางทีเขาก็พูดไปเรื่อยพูดไปตามจินตนาการเขาอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
เออก็ ฟังสนุกสนุก
เออมีการ list รายชกรายชื่อแขกคนขำกันไปแล้วล่วงหน้า
แล้ว แขกมีใครบ้างคะ
แขกมีใครบ้างคะ
อะไรอ่ะ
อะไรพัดลม
ใครมีใครบ้างอ๋อพัดลม
อยากได้อะคะ ไม่เอาไม่เอาของพี่ไม่เอา
ไม่ป้ายป้ายเกลนั่นน่ะ
อาเกลไหน
อ๋อป้ายเกล
ดาวนี่
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อมีรูปน้อง
เออ
เดี๋ยว
ก็มองเป็นเรื่องขำๆ
สรุปแก้ข่าวค่ะแก้ข่าว
แก้ข่าวหน่อยไหมเออ
ยังไม่แต่งค่ะ
เออ
ยังไม่แต่งนะคะ fake news นะคะ อยากเข้าห้องแล้วโอเคเข้าใจ
อ๋อ
เหนื่อยใช่ไหมคะ
อาโชว์ดาวนี่หน่อย
ขายของก่อนนิดนึง
ขายของก่อนเร็วๆ
นั้นดาวนี้มีใครนะ
ไอ้ถุงนี้เอามาจากบ้านนี่
ดาวนี้ดาวนี้และดาวนี้
ใครใครคะ
มันไม่ใช่ถุงที่เราใช้ในงานนะคนละรุ่น
เตรียมเลิศว่ะ โอ้
แม่ เจอน้องพีเจ
อ๋อค่ะ
หลายคนก็เลยแซวแบบว่าสามขวบไม่เท่าสามขวบไม่เท่ากัน
สามขวบ สามขวบเราไม่เหมือนกัน
แม่คือยังไงคะเห็นไซส์แล้ว
ใช่ ก็ก็ห่างกันแบบครึ่งปีนะ
อ่า
เดี๋ยวก็ตามทัน
เออ
เฮ้ย แล้วเกลจำพีเจได้หรือเปล่านะ
จำผิด
อุ้ยพีเจน่ารักไหม อ้าว
อ่ะ
ได้เล่นได้เล่น
อ๋ออยากเข้าห้องแล้วอ่ะโอเคงั้นยืนยิ้มหวานหนึ่งทีให้พี่ก่อน
อ๋ออยากเข้าห้อง อ่ะยิ้มหวานยืนยิ้มหวานก่อน
แล้วก็บอก
งั้นเอาแม่ไปก่อน
อ่าบอกดาวนี่หอมนาน
เออแม่ไว้ก่อน หนึ่งสอง
โอเค
ถ่ายรูปกับแม่ก่อนได้ไหม
ถ่ายรูปกับแม่ก่อน
อ่ะ
ถ่ายรูปกับแม่ก่อนได้ไหมลูก
ถ่ายรูปกับแม่ก่อนได้ไหม
ถ่ายรูปคู่แม่ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
อ่ะถ่ายรูป
อ่ะถ่ายรูปกับแม่ก่อน
ให้แม่ถ่ายรูปก่อน
ชมชม
อ่ะยิ้มหวาน
อ่ะน้องเกลถ่ายรูปน้องเกลด้วยยิ้มหวา
นี่นะคะหนึ่งสองสาม
น
เออ
อุ้ยขอถ่ายขอถ่ายรูปหน่อยขอถ่ายรูปหน่อย
สอนด้วยได้ไหมคะ ขอขอถ่ายรูปคนสวยหน่อยได้ไหมคะ
เอ๊ะมีใครจะยิ้มไหมนะ
ใครจะไปจับรางวัลให้เราดีนะ
ว้าย
ใครจะไปเล่นโฟมอีกอ่ะไม่ได้ผลเลย
ว้า
เอาโฟมมาเช้าไปเช้าไป
บอกดีเลย อ่ะ bye bye มันไม่ได้อยู่
ช่วย
โอเค
ที่นี่แล้ว
อ๋อ
น้องอยู่ในห้องพี่หลอกไม่ได้เลย
อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย
เกลเกลเกลกล้องนี้หน่อยเร็ว
ไม่งั้นเดี๋ยวเห็นคุณแม่คนเดียว
bye bye
บา
เกลเกล
เบลลูกไอ้
โอเค
เบลอ๋อเลย
บ๊ายบายสองที
อ่า
โอเค
เอาไปแล้วไปแล้วเอาไปไปไป
เกลบ๊ายบาย
เอาเกลเก็บก่อน
เอาแม่ก่อนเอาแม่
เอาเกลเก็บก่อน
เกลบ๊ายบาย
เออแม่หา
แม่ต่อแม่ต่อ
หาเพื่อนมอสเร็วหาเพื่อนมอสก่อน
เกลเกล
แม่ต่อแม่ต่อ
ดาราเขาต้อง
มาแม่
ยมนะยม
มีเวลาเวลาในการทำงานเออ
ดารา แม่ต่อแม่ต่อ
หมดแล้วหมดแล้วทานหมดทานหมดไปได้ไปได้ทำไมเกียวทานหมด
จ้ะ หมดแล้วนะ อ๋อไหม
ไปเราก็รหัสหมดแล้ว
อ่ะต่อต่อโอเค
แต่เช้าแต่เช้าวันนี้
ต่อ
อ้าวมาอยากละ
เอ้า
เอาไปไหน
ช็อต feel
จะให้แม่ไปด้วยเหรอ
อ่าอยากมาจับฉลาก
อ๋ออ๋อ
อ๋อจับจะ
ต่อ ไหนเดี๋ยวดูที่เลขอะไรนะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่า
เกลจับหน่อยเกลจับหน่อย
ขอเลขเลยนะ เร็ว
แย่ละชาวเน็ตหนึ่งเจ็ดสอง
อ่ะเอาไง เอาแม่ก่อนไหมเผื่อจะ
เอาแม่
แม่ก่อน
โอเค
เลยเอาแม่
จ้า
ป่ะ
เลยอ่ะ
ได้
อ่ะแม่ อันขับไหมครับพี่ชาวเออเดี๋ยวเรื่องรูปเมื่อกี้
อะไรนะจ๊ะ
สามขวบไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยเออ
สามคนเราไม่เท่า
อ๋อ
น่ารักนะแม่
กันกับพีเจ
จับเองหรือเปล่า
ก็อย่างนี้แหละก็ เดี๋ยวก็ทันกันค่ะเพราะว่า
อืม
คุณพ่อก็สูงใช่ไหมพี่เจคุณพ่อก็สูงมากยังไงก็
อ่า
อันนี้เขาอาจจะ โภชนาการก็อาจจะ ถึงมากๆนะ
เนาะ
แต่ก็ดูไซส์แบบต่างกันเยอะอยู่เหมือนกัน
ใช่ใช่เขาเขาทานนมเยอะทานนมเยอะ
เขาจำกันได้คุณแม่ว่าตอนตอนเจอ
ก็ยังจำได้อยู่นะเพราะเพิ่งผ่านมาไม่กี่วัน
ยังไม่ลืมชื่อ
ยังไม่ลืมยังไม่ลืม
ที่นี่หลานๆเออเพื่อนๆน้องลูกเพื่อนๆคนอื่น
ค่ะ
เกลโต
เกลยังเป็นเกลเกลดูสามขวบเท่ากันอยู่ไหมคะ
เออ
โอ้โห
เดี๋ยวพอได้
มันก็มีทั้งอย่างอย่างเพื่อนที่โรงเรียนเนี้ยค่ะมันก็มีทั้ง ที่ตัวโตพอๆกันก็มีหรือว่าตัวเล็กกว่าเนี่ยก็ก็มีค่ะ
ได้เลย
ก็ด้วยความที่เกลบอกว่า
เกล จะเลย
เอ่ออะไรนะโภชนาการ
อ่ะช่วยโภชนาการถึงด้วยแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้ตัวเล็กทั้งคู่อ่ะมันก็มันก็ตามตามตามพันธุกรรมอ่ะชมว่าใช่
แต่คือเราหมายถึงว่าต้องแบบว่าควบคุมอาหารให้น้องการกินไม่ต้องขนาดนั้นสำหรับผมกับเกล
เออ ชมไม่ได้คือก็ดูกราฟอยู่อะค่ะดูกราฟอยู่อะค่ะมันก็ก็คือถือว่า คือถือว่ายังไม่ได้ไม่ได้เขาไม่ได้ทะลุกราฟอะไรแล้วก็คือเรา ผ่านทั้งสองคนมาแล้วอย่างเงี้ยอย่างพี่พายุตอนเด็กก็นะก็อย่างที่ทุกคนจำได้นะแต่ว่าพอถึงเวลาเขาก็เขาก็ยืดใช่ แล้วก็พอไปโรงเรียนแล้วมันก็ มันจะผอมลง เออมันจะผอม
กินเหมือนเหมือนกินเป็นเวลาอะไร
เดี๋ยว
หรือว่า
อย่างเงี้ย
ขอพี่อันหนึ่งขอพี่จ๋าหนึ่ง
activity
มัน activity เยอะขึ้นแล้วก็เออ
ไม่ให้เลยเหรอ
เหมือนมันต้องอยู่ในแบบมันไม่ใช่ว่าแบบนึกอยากจะนอนก็นอนนึกอะไรเงี้ยคือมันอยู่ในระเบียบเวลาแล้วก็อาหารที่โรงเรียนมันก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้เหมือนที่บ้านสักเท่าไหร่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นชมว่าส่วนหนึ่งลูกชมตัวใหญ่เพราะว่า ยังนมยังแบบนมยังถึง มากๆใช่คืออย่าง
ยังบำรุงอยู่
อันนี้คือแล้วแต่บ้านนะแล้วแต่เนี่ยแต่ว่า อย่างเอ่อบางคนพอไม่ไม่ได้ทานขวดนมแล้วใช่ไหมคะก็อาจจะ
อ่า
ทานนมกล่องได้ถึงบ้างไม่ถึงบ้างหรือว่านมสูตรอะไรเงี้ยก็อาจจะเขาเรียกว่าอะไรอะ ปริมาณมันไม่ได้มันไม่ได้เท่า อันเนี้ยก็คือชมก็จะจะเห็นว่า ก็เขายังไม่ได้เลิกขวดอะไรเงี้ยเออ
ก็เหมือนตอนพี่ยูหรือเปล่าแม่ใช่ไหมเหมือนตอนพี่ยู
ใช่ใช่ซึ่งพอถึงถึงจุดหนึ่งเขาก็ไม่เอาเองพอเขาเริ่มโตเขาก็เขินเขาก็ไม่เอาอะไรเงี้ยค่ะก็ เพราะฉะนั้นตอนนี้นมนมยังได้เยอะนมก็ทานอาหารก็ทานอะไรเงี้ย
แต่ในเรื่องความสูงก็ไม่น่าห่วงเพราะว่าอย่างแม่ก็สูงพ่อก็สูงเขาก็น่าจะได้ความสูง
คือ ก็คิดว่าน่าจะสูงประมาณนึงแต่ว่าจะไปสุดที่เท่าไหร่อันเนี้ยก็ไม่ไม่ทราบอะแต่ว่าดูจากเท้าเขาอะค่ะ ก็น่าจะ น่าจะสูง
แอบนึกภาพพี่สาวไหมคะว่าแบบพอสูงสาวเพราะเราจะชินกับเกลในในลุคแบบนั้นเนาะ
เออรูปหนัก
ก็จริงๆนะตอนเนี้ยแบบ proportion เขาเริ่มเปลี่ยนตลอดอย่างเงี้ยชมไป ไปต่างประเทศแบบ ห้าหกวันกลับมาก็รู้แล้วว่าว่ายืดแบบเปลี่ยนเปลี่ยนตลอดไม่ใช่แค่แค่สัดส่วนอะแต่ว่าคำพูดประโยคอะไรเงี้ยเวลาเขาพูดอะไรมาแล้วเราก็อึ้งเหมือนกันอะไรเงี้ยว่าเอ้ยแบบเขาไม่เหมือนเดือนที่แล้วแล้วอะเขาไม่เหมือนอาทิตย์ที่แล้วใช่มันเปลี่ยนแบบเร็วอย่างนั้น
เปลี่ยนเร็วงั้นเลย แล้วทุกวันนี้ก็ยัง enjoy กับการไปโรงเรียนมาเล่าอะไรให้เราฟัง
จริงๆก็มีบ้างนะคะที่แบบว่าบางวันแบบ ตื่นมาแล้ว ไม่อยากไป เริ่มเริ่มมีต่อรองแล้วแต่ว่าเขาก็ไม่เคยแบบ
งอแง
ร้องไห้งอแงก็ก็คุยกันจน ดันกันจนไปได้เนี่ย
มีวิธีที่เขาใช้มาแล้วเราอึ้ง
แบบว่า
เขาก็จะบอกว่าวันนี้โรงเรียนหยุด
การต่อรอง
อ๋อเลยเหรอ
เลย
สร้างเรื่องเลย
สั่งปิดสั่งปิดเอง
ตัดทางเลือกเลยใช่วันนี้โรงเรียนหยุด
เออแม่ไม่เคยหลงกลเขาใช่ไหม
เออ
ใช่เขาก็บอกไม่เกี่ยวไม่ได้หยุด เขาก็
อีกเรื่องหนึ่งชมตำนานมาตั้งแต่ต้นปีเลย เป็นคำตอบที่ถูกใจชาวเน็ตมาก
อะไรคะ
เรื่องเรื่องแต่งหน้าไหม
ที่แม่
อ๋อ
ที่แม่ตอบไปรอบที่แล้วมันกลายเป็นมีม
อ๋อ
มันกลายเป็นมีมชาวเน็ต
ที่ กระจัดกระจายไปทั่วโลกมากค่ะ
ชาวเน็ตกดชาวเน็ตกด love มาก
ทั่วโลกเลย
energy นี้มันดี อยากเห็นหน้าคนอยากเห็นหน้าคนเม้น
เอออยากเห็นหน้าคนเมน
เออ
เอาไม่เคยเป็นเหรอเวลาแบบเราถ่ายถ่ายคอมเมนต์ลูก
เออ
แม่มันมันเสียงในหัวแม่หรือว่าไงเสียงในหัวแม่มัน
เอออยากรู้
เออจังหวะวันนั้นแม่
ดังหรือว่ายังไงเออ
ไม่เราก็คิดว่ามันก็มันก็เป็น
มันจริงๆ
มันเป็นเรื่องเออมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเหมือนบางทีแบบ
เออ
รู้มากอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเก่งมาจนเราก็เอ้ยเขาเขา เขาเป็นแบบเป็น specialize ด้านนี้เหรอหรือว่าแบบอะไรเงี้ยก็ก็ก็มีคำถามไงแต่ก็เออก็นั่นแหละมันก็ ใครก็แสดงความเห็นได้ไงมันก็เลยเป็นใครก็ได้ไงเออ
แต่พอแบบออกจากปากแม่มันดู impact นะมันดูแบบว่าเฮ้ย
มันดูกระจายเลย
โอ้ย strong มากคำนี้
มันดูแบบเออ
ชมว่ามันเป็น มันเป็นประโยคที่ชมว่าคนอ่านคอมเมนต์
เก็ตได้อะ
มัน มันเออทุกคนมันก็ต้องเคยแบบ มีคำถามนี้ใน
มีอารมณ์
เออ
หัวเออ
แม่แม่แม่พอได้เห็นไหมว่ามันพอแม่พูดออกไปมันกลายเป็นพาดหัวข่าวทุกที่เลยตอนนี้
ก็เห็นอยู่เห็นอยู่ค่ะมันก็แหมก็รู้อยู่แล้วพวกเธอก็ต้องหาไฮไลท์แบบ นะ
เอาแม่ก็เลยแม่ก็
แม่ก็เสิร์ฟ
ไฮไลท์
เออ
เลยช่วย
แม่ก็เลยเสิร์ฟ
แม่ก็ไฮไลท์
ให้
ให้แม่ก็เลยเสิร์ฟให้
เอง
ทุกวันนี้ยังมีคนมาแสดงความเป็นห่วงในเรื่องนี้อยู่ไหมคะแต่จะเจอประโยคของแม่ไหม
ค่ะ ก็ไม่นะไม่ถ้ามากับตัวอะไรอย่างเงี้ยก็จะจะจะไม่ค่ะ
แต่แรกก็สนับสนุนจะคอมเมนต์น่ะเยอะนะแม่ว่าที่แม่พูดอะคือถูกต้อง
ก็อาจจะแบบไม่ค่อยพูดไงก็เลยอาจจะแบบ
ตูมไป
นานๆที
culture shock นิดนึง ไม่แต่อย่างที่บอกคือชมว่ามันเป็น ชมว่าทุกคนอ่ะเออมันต้องมันต้องมันต้องเคยแบบ เออแล้วแล้วแล้วใครวะ
รู้สึกกัน
เออมันก็ต้องรู้สึกอย่างเงี้ยเออแล้วเขาเป็นใครอะอะไรอย่างเงี้ยเออ
โอเค จบแล้ว
โอเค
โอเ
แต่พอแม่พูด
ค่ะ
ค
ไงมันจะแบบว่า
ขอบคุณค่
มันเลิศ
เกล
ะ
เกลให้ต่อหวยเกลให้ต่อให้ต่อเร็ว
อ่ะตรงนั้นอะไรเอ่ย
เกลถ่ายรูปกับแม่กันเร็ว
อ่ะถ่ายรูปกันเร็ว
ถ่ายถ่ายกับกล่องด้วยมั้ย
ตัวตัวล่างเหรอ
ไปแล้วถ่ายรูปเร็วเร็วเดี๋ยวเข้าห้องแล้ว
โอ้โห ติดติดแก้มติดหน้าหมดแล้ว
ตอนเนี้ยนะ
ตรงนั้นได้กี่งวดแล้วจ้า อุ้ยได้เลขอะไรนะ
อุ้ย
อุ้ย อุ้ยมนุษย์โฟม
เอล เป็นเอล
เอลซ่าเอลซ่า
เป็นเอลซ่าหรือเปล่า
Let it go
แล้วดิโกหน่อย
Let it go
โอ้ดู โอ้
Let it go
ก็ถ่ายรูปกับคุณแม่ก่อนเร็ว
ชีเหนื่อย
ไปไหม จบแล้วจบแล้ว
พัง พักมา จับมาโชว์เร็วจับมาโชว์เร็ว
น้องวิ่งเยอะน้องเหนื่อย
โชว์อีก น้องเหนื่อยแล้ว
น้องวิ่งมาสามกิโล
วิ่งเยอะ
ใช่เมื่อกี้เห็นวิ่งออกตัวเร็วมา
อุ้ยวิ่งเก่งมาก
ก
วิ่งไม่หยุดเลย
เก่งจริง
เข้าใจเข้าใจแล้วว่าเหนื่อย
อ่ะโอเคอ่ะโอเค
ป้าเจี๊ยบมาเดี๋ยวแม่ไหนลองจับสิ
อุ้ยในนั้นมีอะไรนะในนั้นมีอะไรนะ
แม่แม่อุ้มป้าเจี๊ยบแล้ว
จับขึ้นมา หนึ่งสองสามจะได้กลับบ้านแล้ว
จับโชว์สักหนึ่งใบได้ไหมคะ
จะได้เข้าห้องแล้ว
อันนี้เอากลับบ้านได้เป็นยัง
เอากลับ ต้องเอากลับ
อ๋อ
กลับแม่แม่
ต้องเอากลับไม่งั้นมันไม่ไม่ได้
กลับ ไม่งั้นไม่อยู่
แล้วบ้านก็คือจะเกลื่อนไปด้วยอันนี้
บ้านไม่มี
บ้านก็จะ
ก็เอากลับไปก่อน
เอา แม่บอก
ว้า จะให้ติดแขน จะให้ติดแขนแล้ว
แล้วตึกเกล
เกลเกลติดคอแม่นั่นน่ะ
ช่วยด้วย
หนึ่งใบเท่านั้น
เขาจะให้ผมติดแขนก่อน
ก็นั้นต้องไปวิ่งอีกรอบหนึ่งให้เหงื่อออก
ใช่
สะบัดหน่อยเกลสะบัดหน่อย
น่ารักจังเลย
สะบัด
ปิดพัดลมแล้วปิดพัดลมแล้ว
เออ ไม่ถ่ายรูปเหรอ
ไปแล้วบายบาย ไปแล้ว
บ๊ายบาย
โอ๊ยจะกลับบ้านไหมอย่างนั้น
เอาแม่คนเดียวแล้วกันนะ
ได้ค่ะพี่โยขอบคุณพี่ชมค่ะ